ผู้ชมไม่กดไลค์ไอ้นี่ตายนะ
นี่จะรออะไรอยู่ไปกดไลค์เร็ว
สวัสดีครับผมแพนในนู้นก็จะมาเล่นทอมแอนเจอรี่ชินิกตามเคยนั่นเอง Lightning หรือ Meteor ดี นี่แบบปราสาทหิมะ คนอันนี้เอา Lightning ไปน่าจะดีสุดแล้ว จะเป็นบอทหรือคน ถ้าในหมวดจัดอันดับแล้วเราเห็นกรอบส้มเยอะแบบแปลกๆนะก็มีโอกาสที่จะเป็นบอทนะ เพราะคนน่ะจะไม่ใช่กรอบส้มเยอะหรอก แต่ว่าผมกรอบส้ม แต่ผมไม่ใช่บอท นี่ไงกรอบส้มแบบนี้นะบอทชัวร์ แล้วก็ เพราะว่าถ้าเป็นคนน่ะส่วนใหญ่จะมีกรอบส้มแค่ไม่กี่คนเองถ้าเป็นคนนะ แต่บอทกรอบส้มจะเยอะแบบนี้ แต่บอทจะไม่โหดมากหรอก แล้วบอท skin S ก็มี
ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษคนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ
ถ้าเราเล่น Lightning การวางปลาเค็มเยอะมันเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราวางปลาเค็มทุกรูแล้วก็มีโอกาสเห็นหนูได้สูง นี่ไงมีคนโดนปลาเค็มแล้ว แล้วฟีฟ้า โอ้ยแม่นมาก ทำลายโลกนั้นเหรอ quest ยิงนกคิด quest มันให้เล่น Lightning 3ตา เอาจริงไม่ต้องเล่น Lightning ก็ได้แค่เป็นสายไล่ล่าตัวอื่น แต่ เล่น Lightning เพราะว่าผมเก่งไงเก่งตัวนี้
ปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก
มาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ใกล้ดี
ปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก
สวยครับ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ก็คนมันเก่งอ่ะ ขอโทษขอโทษ
กันได้ทันตอนนี้ เมื่อกี้น่ะ เป็นโง่ มีคนมารบกวน
ไอ้นี่ กูจำมึงได้
โอเค นี่มันเป็นบอทนะบอทมันกดยอมแพ้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นคนนะมันจะกดยอมแพ้ได้ อือหือได้ห้องสักที ตอนนี้ Lightning ผมก็ติดเป็นอันดับ2ของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะ แต่เมเตอร์น่ะ ก็น่าจะอันดับ2เหมือนกันแหละ ผมไปเช็คแท่งจากอันดับแล้วมันก็ ช่างมันเถอะ ถ้าเจอบอทมันจะเล่นง่าย แต่ถ้าเจอคนน่ะ มันจะมีคนที่ระดับผู้เชี่ยวชาญตัวละครต่ำกว่าผม นี่ก็บอทอีกแล้วนะ แต่เล่นแรงเจอบอทมันก็ดีแหละ กับ ถ้าคนกรอบส้มจะหายาก มีใครรู้วิธีเล่นหนูให้เป็นกรอบส้มบ้างช่วยคอมเมนต์หน่อย เพราะว่าผมไม่รู้มันต้องมานั่งเล่นนานแค่ไหนถึงจะได้หนูระดับกรอบส้ม ถ้าแพ้มันก็ลดด้วย
ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ
เฮ้ยคงต้องหาอะไรกินหน่อยยาโร่จะไม่เนี่ยยา อาหารอยู่ไหนเอ่ยนี่ไง เดี๋ยวทำไม cooldown ของผมมันน้อยลงนะ นี่มันแปลกๆไหมเนี่ยทำไม cooldown น้อยลง ได้ปืน
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน
ปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก
เดี๋ยวมีเรื่องเอะใจจะบอก นี่ cooldown มันเยอะใช่ไหมผมกินอาหารละ อาหารไม่เกี่ยวกันแต่เมื่อกี้ cooldown ผมลดได้ยังไง
ไอ้นี่ กูจำมึงได้
ลองกินเค้กดูสิมันจะลด cooldown การโจมตีไหม ก็เยอะเหมือนเดิมนี่ คงเป็นเครื่องดื่ม หรือว่าเป็นเครื่องดื่มแปลงร่างที่มันลด cooldown การโจมตีนะ เดี๋ยวปาเม็ด ลองยิง ลีลน ลองดูหน่อยสิทำไมมันไม่แสดงสถานะ ลองดูโหมด ผมก็เปิดอยู่นี่
ไอ้นี่ กูจำมึงได้
สถานะแสดงสถานะมันก็เปิดตามปกตินี่ โอเคได้ห้องสักที รอบนี้ต้องห้ามประมาทนะ ผมจะต้องเล่นอย่าง ละเอียดนะ ต้องจะประมาทไม่ได้นะ ห้ามประมาทเป็นอันขาด นี่จะเป็นบอทหรือเปล่า บอทแหละ อันนี้น่าจะเป็นบอทถ้าเป็นคนก็ดี นี่บอทชัวร์ ผมเจอบอทอีกแล้วทำไมผมถึงเจอบอทได้บ่อยขนาดนี้แต่ตอนเล่นเองเจอคน รอบนี้ ทำไมผมเล่นกับคนผู้ชมแล้วผมก็เจอบอทบ่อยแต่พอเล่นเองเจอคน ผมกดยอมรับทำไม คาวบอยใส่ป้องกันมา วาร์ปเวล3แล้ว จะเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่าวาร์ปเวล3ทำให้จับหนูได้ทันทีถ้าหนูกำลังเปลี่ยนตัวหรือว่าโต้ตอบอยู่ เฮ้ยต้องยอมเสียโล่ไป มียาร่างยักษ์ใช่ไหม cooldown ปกติผมจะ cooldown 2 วิถ้าผมจะกินยานี่มันยาแดงนี่ไม่ใช่ยาร่างยักษ์ ช่างมันเถอะ
ปัดขวายิงเพื่อหวังผลแตก
มันยาแดง แต่นี่มันยาแดงเอง
แตกสอง
โคตรโหดเลยพี่
เจอบอทมันเลยเล่นง่ายแบบนี้แหละ เจอบอทเต็ม สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปก่อนไปด้วยครับไปก่อนล่ะบาย